อรุณสวัสดิ์ค่ะ ไปรับประทานอาหารเช้ากันค่ะ ที่นี่ก็เหมือนเดิมก็คือเวลาเร็วกว่า สอง ชั่วโมง ก็ยังจะไม่มีใครตื่นมาเลยนะคะ พอดีเราอยู่ที่ไทยเนาะ แล้วก็แปดโมงก็ตื่นมาทานอาหารเช้าแล้ว ไปค่ะ
Lunch from twelve thirty to three thirty. Uh, the dinner time is from seven.
ห้องนี้นะคะก็คือจะมีช่องให้เราเห็นอยู่ข้างล่างด้วยค่ะ ไว้สำหรับส่อง แต่ว่าวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบคลื่นค่อนข้างแรงนะคะ ตอนแรกเราดูรีวิวมานะคะ แล้วก็แบบแอบติดใจตรงนี้นิดนึง แต่ว่าพอมาถึงแล้วก็คือมันให้ความน่ารักมากๆกับม่านที่เป็นอันเนี้ยไปดูข้างนอกกันค่ะที่นี่เขาก็จะมีทางลงไปให้นะคะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยเราจองเป็นแบบมีพูลวิลล่านะคะ แล้วก็สามารถที่จะเล่นที่สระได้เลยเนื่องจากเราจองแบบ all inclusive มานะคะ ก็คือของที่เป็นขนมพวกนี้ ทานได้หมดเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเติมให้ทุกๆวัน อืม ทานได้หมดเลย แล้วก็มีเป็นชากาแฟให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์สำหรับ all inclusive ที่นี่นะคะ ก็ให้ของทานมาเยอะกว่าตอนที่เราไปเซ็นทารานะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเซ็นทาราเป็นไงนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลย โบไปรีวิวที่เซ็นทารามานะคะ อันนี้เขาเป็น welcome drink นะคะ ที่เตรียมไว้ให้ค่ะ แล้วก็ทานได้หมดเลยนะ จริงๆทานในห้องก็อิ่มแล้วอะ ไป นี่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็คือเผื่อตอนเย็นนะคะ ก็มานั่งแช่น้ำที่ตรงนี้ แล้วก็ในห้องน้ำเขามีแอร์ด้วยนะ ตอนแรกนึกว่าแบบกลัวจะร้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มองจากหน้าห้องก็นั่งแช่น้ำมูมี่ ก็เป็นโซน shower นะคะ นี่เป็นห้องอาหารที่เรามาทานตอนกลางวันกันนะคะ ชื่อห้องอาหารว่า The Age นะคะ ของเราจองเป็น All Inclusive นะคะ ก็จะทานฟรีตลอด ทั้งสามวันเลย อาหารนะคะก็จะสั่งเป็นสามอย่างนะคะ แล้วเริ่มที่สลัดกุ้งก่อนเลย แล้วก็ทุกคนเราสั่งน้ำกล้วยมะพร้าว อร่อยมากเลยทุกคน แล้วก็มาจบด้วยที่ขนมนะคะ นี่คือชื่อเมนูเป็น Mango Panna Cotta ค่ะ ที่นี่มีสระมีหาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สีฟ้านี้ก็คือ คือโบไม่สามารถอธิบายได้ว่าสีฟ้าที่เห็นตรงหน้าเนี้ย มันจะเหมือนกับในกล้องหรือเปล่า แต่สีฟ้ากับหาดทรายที่ขาวข้างหน้าเนี่ยมันพูดได้คำเดียวเลยว่าสวยมากๆจริงๆค่ะ ห้องอาหารเช้านะคะ เรารับประทานที่ห้อง The Edge ค่ะ ที่นี่ก็คือเข้ามาแล้วก็stunning กับวิวมากๆนะคะ ตอนเช้าเราก็จะทานเป็นแบบ breakfast นะคะ ทุกคนดูวิวกับอาหารเช้านะคะ แล้วก็สามารถเลือกทานได้เลย สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง JumpBowsogood นะคะ อี พี นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย